แห่งความเป็นพระอรหันต์ด้วยเทอญ ผู้ที่อยู่ ต่อหน้าพระนะ ฉันใช้สัญญาณ1 2 3ถวายแล้วเราสาธุดังๆพร้อมกัน
ยืนได้ไหมโยมไม่ต้องนั่งยืนได้ ได้
จะได้ความสุขที่เกิดขึ้น
ยืนนานได้ ไม่ต้องนั่งยืนได้อ้าว
จากความอิ่มอกอิ่มใจที่เราได้
ยืนได้เป็นไร
รักษาพระศาสนา
จะ โอเค
ผ้าไตรนี้คือธงชัยของพระอรหันต์ ตั้งจิตตั้งใจว่าขอข้าพเจ้า ได้มีส่วนแห่งความเป็นพระอรหันต์ด้วยเถิด ไปเข้ากลุ่มโน้น
โอ้ เอามา
นี่ตัวน้อยเขาก็ไม่ยอม
คนละไตรกันเลยเหรอเนี่ยเอามา
เขามีความสุขได้เหมือนกันนี่ อ้าวกลุ่มที่สามโยมต่อไปเลยโยมไม่ต้องยืนขวางตรงนี้โยมต่อไปเลย
ยืนได้
โยมไปโน้นตรงนี้หยุดไม่ต้องตั้งแต่หยุดเฉลิมหยุดเถอะไปโน้นไปโยมไปโน้นเลยไปเถอะไปโยม
เอามา จ้ะโอเค
โยมไม่ต้องเลี้ยวตรงนี้หยุดไม่ตรงนี้ถวายเลย
นั่งละ
โยมเดินไปโน้น สาธุนะท่านธิการ ในสมัยที่สองฉลองด้วย กฐินพระราชทาน <laughs> ชื่นใจ สาธุจ้ะ
ประเทศจีนนะครับ
อ๋อที่จีนมาโอ้ย ได้จีนมาด้วยหนึ่งน่าชื่นใจเนาะสาธุเอาพระเจ้า อ้าวชุดที่สี่ถวายเลย1 2 3บางก่อนถวายเสร็จก่อน
จะไปไทย
ถวายอาจารย์ สมพงษ์รับ
สาธุดังๆสามครั้งครับ สาธุ สา
เอาถวายพระไอ้นี่ถวายแล้วก็หันหน้าทางนู้นเลย หันหน้าไปทางนู้นเลย กลับหลังนั้น บันทึกภาพให้คนอื่นถ่ายเธอ
ป้ายไปอยู่หน้า
มานั่ง เนี่ย นี่คืองานที่เรา ได้อิ่มใจ